เคยได้ยินไปแล้วอยู่นี่
อยู่อยู่พูดคนละโทรศัพท์อยู่แต่ว่าเราย่างไปไสบ่ ตอนบ่ายน่ะ
มาได้เนาะ
สงสัยสิอยู่กลุ่มพุ่น
แปดพัน
อยู่กลุ่ม
แปดพัน
เออ เจ้าเป็นนายนี่
มหาบัณฑิตที่
หน่อยเชี่ยงหลวง
ออกมาแล้วนะครับ เมื่อไปถึงจุด หน้าศูนย์ประชุมนะครับซ้ายออกไปนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ให้เลี้ยวขวาออกไปนะครับ ตามที่กำหนดเอาไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เบิ่ง เบิ่งสุดฝุ่นช่วงว่า
ภาคบ่ายนี่
ก็บ้าไปแล้ว
บ่ายกำลังลังเขา
พวกพวกสะสมบาง
ภาคเช้าลังออก
พวกพวกออกนั่งว่าผมนี่ เกี่ยวผู้ผู้สื่อสาร ที่เขา พูดไม่ได้ไกลผมเนี่ยอะไรทั้งหมดผม ขึ้นภาคเศร้า
เขาเข้าไปอยู่กลุ่มนี้อยู่กลุ่มพุ่นเพราะว่าช่วงนี้ภาคบ่ายภาคเช้าออกมา
ออกมาแถวเดียวกับเวลาออกมา
เด้
ออกคนละคนเดียวอยู่ทั้งนั้น
คันออกคนละลู่อาจจะบ่รู้นะคันมาลู่เดียวรู้อยู่
โอ้ บ่เดียว แต่คนไปเห็นกันอยู่ แต่คนไปเห็นกันอยู่ ฮะ
คนได้ซุ่มกำลังออกไป
มันรอบช่วงไพ่ติ
ช่วงบ่ายห้าวันนี้มาหานางพักผ่อนสักก่อน
รอไป
เรียกช่วงนึงรับไปแล้วช่วงช่วงเช้ารับไปแล้วยังแต่ช่วงบ่ายก็แล้วเขา
เสาร์สิเมียก่อนละมั้ง
ช่วงเช้าแล้ว
รอบนึงเห็นบ่
ครับนี่ดิรอบแรก
รอบแรกรอบสองสิ
รอบสองรอบสุดท้าย
อ๋อ
ไป ไปสาม
ทีนี้มันติดต่อบ่ได้เพราะมันเขาบ่ให้ถือโทรศัพท์
รอบสองหาพักยัง